นี่นะครับ เด็ดขาดปอพงษ์สว่างนะครับ
โอ้ย
ร่างกายพร้อมแล้วนะครับตอนนี้
ไปพวกเรา
เน้นๆหน่อยครับ
ขยับแล้ว
เอาลูกพี่สั่งเน้นๆแล้วเร็ว
ไปพวก โอ้ย ไปพวก ตายตาย ตาย ตาย
วันนี้พี่ใหญ่เราก็เดินทางมาคุมเองนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ อยู่ที่ ค่ายเพชรนาคา ครับ พี่มาดูเองเลยนะครับ
ใช้ได้อยู่ นะ อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่านักมวยจะเป็นลมยังได้เซนเนอร์จะเป็นลม เฮ้ยวันนี้ต้องถอนบ่ายพี่
ครับต้องถอนนะครับต้องถอนนะครับ